ครับผมจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการเทรดในเรื่องของ price cycle นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะครับ ในส่วนของตัว price cycle นะครับผมก็แนะนำว่าเราควรที่จะเทรดตามเทรนด์นะครับ แล้วก็เล่นกับกรอบเวลาเลยณปัจจุบันนั้นๆเลยนะครับณปัจจุบันนั้นๆเนี่ยหมายความว่าเวลาเราที่เปิดกราฟมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันเป็น time frame มันเป็นระบบเทรดที่เทรดณปัจจุบันหรือข้อมูลที่ไม่ได้ไกลมากนะครับ สิ่งที่ผมเห็นคือเทรนนะครับเทรนก็คือเป็นเทรนขาลงมาแบบนี้นะครับดังนั้นหมายความว่าผมจะรอ sell ด้วย price cycle ของฝั่ง sell อย่างเดียวเท่านั้นนะครับนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับเราพยายามจับสวิงก่อนเลยนะครับ วิธีง่ายๆที่เราจะทำซ้ำได้คือจับ swing low swing high นะครับแล้วก็ swing low แบบนี้นะครับ โดยการที่เรามากำหนดสวิงแบบนี้นั่นหมายความว่าเราต้องเข้าใจว่าโครงสร้างขาลงนะครับ expansion retracement ทำ high แล้วก็ expansion ทำ low ดังนั้นหมายความว่าจุดนี้ยังไงเราก็ต้องพยายามที่จะรอนะครับ รอก่อนโดยอันดับแรกนะครับ เพื่อที่จะมองหานะครับ price cycle ในการเทรดนั่นเองนะครับนะฮะจะเป็นประมาณนี้นะ คราวนี้นะครับลำดับถัดไปก็คือนะครับ พอเรากำหนดโครงสร้างกำหนดสวิงได้แล้วเนี่ยเรามองหาหัวสวิงครับว่าหัวสวิงเนี่ยมีรูปแบบของการ confirm นะครับเป็น price cycle ไหมนะครับ ซึ่งในรูปนี้นะครับผมเห็นมองเป็น M3 นะครับผมเนาะนะครับเราตีกรอบออกไปนะครับ สักครู่นะ นะครับ มันจะเป็น pattern ได้มันต้องมี neckline นะครับบวกกับ demand เสมอนะ ตรงนี้เราต้องท่องจำไว้เลยนะครับนะฮะพอมันเป็นการ confirm ว่านี่คือกรอบ price cycle เนี่ยนั่นหมายความว่านี่คือ checklist นะครับของตัว M3 ว่า M3 เนี่ยสามารถส่งนะครับ confirm รวมไปถึง break of structure นะครับเกิด new low นะครับ ภายนอกได้ด้วยนะครับ แบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดังนั้นการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือชุด pullback ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะผมก็จะมองหาเหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะสิ่งสำคัญเลยคือ cycle นะครับ cycle ที่ปรับตัวราคาที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยถ้าจะลงได้ก็ต้องเป็น cycle เหมือนเดิมดังนั้น เวลาเราเล่นระบบนี้ เราจะต้องรอเหมือนเดิมซ้ำๆด้วยเงื่อนไขเดิมๆเสมอนะครับ นะฮะแล้วเราจะเล่นกับความเป็นจริง หรือสิ่งที่มันตรงกับระบบเท่านั้นไม่บิดเบือน ถ้าไม่ match demand ก็ถือว่าไม่ match นะครับดังนั้นจุดนี้ผมพยายามจะหาจุดที่เขาพยายาม match demand ทิ้งไว้นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมเห็นชัดที่สุดนะครับ ที่เขา match demand ไว้ดังนั้นนะครับ จุดภายในทั้งหมดเนี่ยนะครับให้พยายามดูไว้ว่านี่คือสิ่งที่เป็น demand นะครับ ส่งขึ้นไปหาใน range ของ supply นะครับ แล้วกลับมาหา demand นะครับ แล้วก็ไปต่อได้ดังนั้นเนี่ย สิ่งนี้มันคือการเริ่มกระบวนการนะครับของโครงสร้างขาขึ้น แต่ถ้ามันขึ้นไม่ได้มันจะกลายเป็น cycle ของ pattern กลับตัวทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเขาทำ high สูงขึ้นแล้ว break demand หรือ neckline ตรงนี้ได้จะกลายเป็น M2 นะครับประมาณนั้นเนาะแต่ว่าเราต้องรอไปก่อนนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าเขามีการเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ range ภายในนะครับ ผมมองว่ามีการทับซ้อนdrop base rally ชุดนี้ชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ทำเป็นในรูปแบบของตัวนี่เลยนะครับ M3 นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับใน range นี้นะครับ แต่หลักๆเลยนะครับ range ใหญ่ๆ ก็คือ range นี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ทับซ้อนกันอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งมีการ confirm แล้วราคาเนี่ยมีการแจกจ่ายของนะครับออกมา confirm ได้นะครับ นั่นก็หมายความว่า พอราคาเนี่ยนะครับมีการแจกจ่ายออกมาแล้วเนี่ยนะครับ หน้าที่ถัดไปก็คือมองหา supply นะครับที่ส่งเบรกราคาไส้แบบชัดๆไปเลยนะครับแบบนั้นนะ รอดูนะครับ โอเคนะครับ สังเกตดูนะครับว่า cycle ของตัว M2 เนี่ยนะครับก็คือ high นี้นะครับผม high นี้ แล้วก็ในส่วนของจุดสูงสุดนะครับ ก็คือ high นี้ยังไม่ได้เบรกกรอบของ M2 ไปนะครับ นั่นหมายความว่าเราได้แล้วนะตอนนี้นะครับ เราได้ในส่วนของตัว M2 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการทับซ้อนข้างในนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะมองภายนอกก่อนภายในเนี่ยยังไว้เล่นที่หลังนะครับ เพราะว่าผมมองว่าภายนอกมันมีคุณภาพมากกว่านะครับ ดังนั้นหมายความว่า supply ตัวนี้เป็นคนส่งเบรกราคาไส้ตรงนี้ลงมาได้ แล้วก็ทำลาย demand ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการ confirm ไปพร้อมกันเลยนะครับ นั่นหมายความว่า supply ตัวนี้มีนัยยะสำคัญนะครับผมในการที่ราคาจะกลับมา redistribution นะครับ ดังนั้นกรอบนี้คือกรอบที่ราคาเนี่ยจะเตรียมที่จะทำ redist นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ การที่มันจะเป็น redist ได้เนี่ยราคาเนี่ยจะต้องปรับตัวขึ้นมาแล้วเอา stop loss ก่อนหมายความว่าเขาจะเข้ามาใน range ที่มีนัยสำคัญนะครับ ถ้ามันไม่เข้ามาใน range ที่มีนัยสำคัญแล้วไปทำตรงอื่นเนี่ยเราจะเขาเรียกว่ายังไง เราจะตัดสินใจลำบากนะครับ มันจะต้องเข้ามาใน range ที่มีนัยสำคัญนะครับ เพื่อให้ retail ตั้ง stop loss ก่อน แล้วก็กลับมากิน stop loss แล้วก็ดึงไป MNS นะครับ แบบนี้นะฮะ จะเป็นการ confirm นะครับใน price cycle ของ redistribution นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับก็หมายความว่าเราได้กรอบแล้วนะครับ กรอบนี้คือกรอบของการเกิด redistribution นะครับ เราก็จะดูนะครับว่าบริเวณของ high นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณของ low ที่ถูก MNS ได้ก็คือตรงนี้ นั่นหมายความว่า supply ครับที่ส่งมา confirm ก็คือก้อนนี้ แต่เราจะเอา stop loss ไว้ที่ high เลยนะครับ นั่นหมายความว่านี่คือ range นะครับ ของการ sell นั่นเองนะครับแล้วก็ตีไว้ว่ากรอบนี้คือกรอบของการ confirm redistribution นะครับ ราคาก็มีการ break of structure นะครับ external ได้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยราคาก็จะ pull back กลับไปนะครับ retracement นะครับที่บริเวณของกรอบ redist แบบนี้ลงไปเรื่อยๆตามเทรนด์นะครับผมนะฮะ ซึ่งหมายความว่าเราจะให้ความสำคัญกับ cycle 1 cycle 2 แล้วก็วัด Fibo นะครับเป็นสามเหลี่ยมยิง expansion ออกไป retracement แล้วก็ expansion ไปจบที่ 300 400 นะครับแล้วก็ 600%ตามระดับไปเรื่อยๆนะครับผมของชุดความรู้เรานะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็ คอมเมนต์นะครับกดแชร์นะครับกดไลค์ให้กับนินจาด้วยนะครับ เดี๋ยว EP ถัดไปผมก็พยายามจะลงเรื่องที่มันเกี่ยวกับชุดความรู้นี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ